สวัสดีจ้า มาแล้วข้าวสารกระสอบที่ 3 ค่ะ ของยายฉ่ำกระสอบที่ 2 ของลุงแหวงกระสอบหนึ่ง ลุงแหวงกำลังเล่นเอาอีก ยายฉ่ำก็กำลังเล่นอยู่ค่ะ การใช้อินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์ค่ะเพื่อนๆ การเล่นอินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆก็เล่นเอาเนาะ เพราะว่าเราเติมเน็ตไปแล้ว นอกจากคลิปเรียวแล้วก็มีเล่นอันนี้ค่ะ <laughs> เล่นเอาข้าวสาร นี่ค่ะ ข้าวหอมมะลิอย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆ 1 กิโลกรัม เนี่ยค่ะ <laughs> ข้าวหอมมะลิค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ส่งมาให้เนาะ จ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาทักทายกันนี่แหละค่ะ เอาข้าวมาให้เบิ่งนะคะ ในการเล่นเกมค่ะ ในการใช้เน็ตให้เป็นประโยชน์ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ แต่มันก็นานมากนะคะกว่าจะได้ ต้องเป็นคนที่มีความพยายามสูงค่ะ ถึงจะได้ เพราะว่ามันกว่าจะเสร็จแต่ละต้นเนาะ รดน้ำต้นข้าวก็นานเติบค่ะ แต่ยายฉ่ำก็มักเนาะ ก็เล่นไป ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ประมาณนั้นนะคะ อินเทอร์เน็ตเราเล่นมาแล้ว เราก็ต้องหาประโยชน์กับเขาจักนิดจักหน่อยเนาะ ค่ะ ได้แล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ